พ่อแม่พี่น้องจ้าคือสะออน เห็นเห็ดนางรมหน้าฮ้อนปีแรกคิดว่ามันสิบ่ขึ้นพี่น้อง ดอกบักใหญ่จนว่าสิเฒ่ามึงเนี่ย ป๊าดพี่น้องจ้าพุ่น มีมันนี่ บักงามเลยพี่น้องเดี๋ยวไปกระตามาเก็บก่อน สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนมาหาเลาะอันหลวงพ่ออยู่ข้างหลัง <laughs> พาหลวงพ่อมาเลาะสิพา มาเห็นหดโอมาเห็นเห็ดนางรมอันหนาฮอนพี่น้อง ดอกบักงามเลยไก่ขี้เถาแล้วเดี๋ยวพาไปเบิงพี่น้องโอ้ยคุณอยู่ข้างในเดี๋ยวพานเห็นดอกพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิง อยู่ข้างในขาวๆพูนนะเห็ดนางรม เดี๋ยวสิไปเก็บเห็ดนางรมพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องจ้าคือสะออน เห็นเห็ดนางรม หนาฮอนปีแรกคิดว่ามันสิบ่ขึ้นพี่น้อง ดอกบักใหญ่จนว่าสิเฒ่ามึงเนี่ย ป๊าดพี่น้องจ้าพุ่น มีมันนี่ บักงามเลยพี่น้องเดี๋ยวไปกระตามาเก็บก่อนเอ้ยบัดทีนี้ เก็บเห็ดน้ำกัน เห็ดนางรมหนาฮอนเที่ยแรกของปีนี้แล้วพี่น้อง ดอกขาวๆนี่ ดอกอันเห็ดนางรมหนาฮอนมันจะบางกว่าหนาหนาวเนาะพี่น้อง สีมันจะแตกต่างกันอยู่โอ้ยงามคัก งามคักคอยสะออนเขารู้เซ็ตยังไง <laughs> ขอถ่ายรูปเนี่ย <laughs> ขอถ่ายรูปก่อนพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อ โอ้ย เห็ดนางรมสวยๆหน้าร้อน เหยียบมันบ่ซองเบิ่งตัวนี้ มา2 อาทิตย์ที่แล้วบ่มีเด้ มันพ่อว่ามันฮ้อนๆบานสิบ่มี มีเสยเลย ปาดเอา โอ้ยได้หนึ่งหนึ่ง แสบๆโอ้ยสุกๆมันๆน่ากับหลวงพ่อคือมัน <laughs> หลวงพ่อไปย่างส้มวิว พาหลวงพ่อมาทัศนศึกษา อุ้ยอ่อนดีดีไหม อ่อนดีคักพี่น้อง มึงนี่ เป็นตาสะออน โอ้ยมึงตื่นเต้น อ่อนดีดี ตื่นเต้นมากเลยพี่น้องจ๋า เฮ้ยเพิ่งเก็บเห็ดนางรมครั้งแรกพี่น้อง ไอ้นาฮ้อนเนาะ ปีกายนี่เก็บแต่ของหน้าหนาวหน้าฮ้อนนี่เป็นปีแรกพี่น้องเลย อุ้ยปาดเอาเบิดเลยเด้อ โอ้ยสะอ่อนสะอ่อน ได้บ่จุ่ม โอ้ย มึงไงพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข่อยเบิดคำสิเว้า ดีใจ นี่ ดอกอ่อนๆ โอ้ย
เต็มกระต้านึ่งอันแล้วหลวงพ่อ
เตะกระตาหนึ่งเลยหลวงพ่อนั่นเด็กพี่เจี๊ยบ ดึงให้แน่นั่น <laughs> ทะเลได้เห็ดหลวงพ่อ นี่ละโยมมาสิมาเบิ่งขอนนี่ละ มากับหลวงพ่อคือหมานแท้ พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งนี่ สะออน สะออน <laughs> ปาดยามใดข่อยเบิ่งเขาสะออน โอ้ หมาน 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 ก็มีดพี่เจี๊ยบก็คมดีใช่ปะ มีดก็คม กะต่าก็งาม พู้นน่ะ
จ้ะ
จังพ่อมันหมานละแม่ ย่องไปเนาะ
จ้ะ
โอ้ กะต่าหนึ่งเด่น ดอก สะออนแท้นี่แม่ วานสิบ่มีซองเข้ามาแล้วขาวจุดพึก เก็บซะแม่นบ่ซอง แรกว่าสิย่างหนีแล้วเด้ มีมันนี่ พี่เจี๊ยบจ๋า ลืมซองเบิ่งข้างล่าง
จ้ะ
ขอจักบึดแหน่พี่น้อง สิให้เบิ่ง <laughs> สะออนว่าสิตัดเร็ว ท่านได้เห็นข้างล่างพี่น้อง เห็นบ่ พู้นน่ะ เป็นตับเป็นตับลงไปพี่น้อง นี่มันนี่ พู้นน่ะ แม่นเบิดเลยพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า ข่อยสะออนนำ พู้นน่ะ นี่ พู้นน่ะ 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 เห็นแต่แม่ใหญ่อันอิหยังเกาะ ยายแพท ทางอัน ทางยูแลนด์ไหม มาเก็บ นี่ จังว่าส่วนม่านติล่ะ
<laughs>
นั่งเบิ่งยายแพทละอดบ่ได้
ตัดเลย เขาจังล้างง่ายบัดนี้ ให้เชื้อมันอยู่นี่นำ
ให้เชื้อมันอยู่นำ บัดนี้หน้าหนาวมันก็สิออกอีกเด้ ซุ่มอีกพัดหนึ่ง อีกพัดหนึ่งก็สิออกคือหน้าหนาว เก็บมันแก่ได้นี่ คันแม่นบ่มาอาทิตย์นี้นี่แก่ สะออน สะออน นะ เนี่ย เสียวิธีใดพี่เจี๊ยบ มันสิไปวิธีใด อุ้ย เจ้าสมาโตใหญ่แท้อีพ่อเอ้ย เบิดคำสิเว้า ใหญ่คักใหญ่แน่เวลา มา จะตกปุกลงมาเด้อ มึงโตใหญ่ปานนี้ <laughs> พี่น้องจ๋า ลงมาไต่ขอนทางพี้ เห็นบ่ สะออนแฮงเป็นตับเป็นตับอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แม่นหมดอ้อยต่อยพี่น้อง พุ้น อันนี้คือตัดไปเกือบเคิ่งหนึ่งแล้วเด้นี่ ตัดไปเทิงๆ พอได้เคิ่งบ่ ได้เคิ่งกะต่าแล้ว เดี๋ยวเบิ่ง โอ้ย อย่าไก่เพิ่นหลาย มันสิตกใส่ข่อย <laughs> ย่านนี่ พุ้นน่ะ เฮ็ดอูดปูดอยู่เจ้าของเพิ่น เอา นี่ โพดโพกโมกแจกพี่น้องเลย มันคักแต่มื้อนี้แหม มันปาดได้ก็ปาด ปาดบ่ได้ก็สิดึงเอาโลดเนาะ ไปดึงซะ อันนี้เพิ่นกินไปแต่พี้เด้อ เพิ่นอิ่มนอนเอ็ดเลียดอยู่ <laughs> ห้อยยาง ห้อยยางเพิ่นไปแต่พี้ นอนเอ็ดเลียดเลย อยากบอกว่าคือแบบสู้ตายมากเลย เห็นเห็ดแบบนี้ โอ้
บ่ถอยมานอนเมบตักเอาบ่
เดี๋ยวก่อนนะ
ตัดนะ
เอาข้างล่างนี่ก่อน เดี๋ยวดึงเอาข้างล่างนี่ก่อน เดี๋ยวสิขึ้นไปเอาข้างเทิง โอ้ย เฒ่าแล้วทางนี้เจ็บ นี่ เสียดายแท้นี่แม่ นี่มันเฒ่าแล้ว
อันนี้บ่ได้บ่
ดึงไปเบิ่งเนาะ
กินบ่ได้บ่
จังว่า ดึงไปเบิ่งเนาะ ได้บ่
ฮะ
มันถืกน้ำมื้อซื่อบ่
ถืกน้ำซื่อๆ มั้ง
บ่ เบิ่งเอาพิจารณาเอาเนาะ อุ้ย สิเต็มตาแล้วพี่น้อง โอ้ เอาห้องนี้กัน เดี๋ยวขึ้นไปปาดเอาเพิ่มอีก โอ้ <laughs> เดี๋ยวไปเอาเทิงต่อ <laughs> เดี๋ยว เอานี่ไหม ไปคอซะ มาเก็บต่อพี่น้อง โอ้ย เห็นปะ มาเด้อพี่น้อง ได้เก็บเห็ดนำกัน เก็บเต็มตะกร้าแล้ว ค้อนเดียว ค้อนเดียวเต็มตะกร้าเลยจ้า ฝนมันตกได้นี่ มันได้เป็นอัน
มันถืกน้ำ
เออ มันถืกน้ำ ฝนตกมื้อนี้เนาะ มื้อนี้กับมื้อวาน
ได้
วานตอนแลง โอ้ย ข้อยโดดขึ้นโดดลง ข้อยก็เมื่อยอยู่ ตื่นเต้นนำ <laughs> ตื่นเต้นอะไร <laughs> ตื่นเต้นอะไร ถืกน้ำ เดี๋ยวเขาไปเลือกเอาเนาะ
จ้ะ
แสดงว่ามันออกตั้งแต่อาทิตย์ 2 อาทิตย์ที่แล้วเด้นี่ ซุ่มที่มันสิแก่แล้วนี่ อันใดแก่เฮาก็เอาถิ่มไป มันสิถิ่มแบบนี้ พี่น้องเอ้ย สะออน สะออน ซุ่มนี้แสดงว่ามันออกตั้งแต่ 2-3 อาทิตย์ที่แล้ว มันซุ่มเริ่มแก่แล้ว เอาไปซุ่ม เป็นตะกร้าเลย ส่งเพตุนเมืองเนาะ <laughs> โอ้ย เป็นเอาซะสิ ก็สิเบิด เอาขึ้น โอ้ยข้างล่างก็มีอีกกันบ้านเบิดแล้ว ก็เอาบ่ได้ข้างล่าง เต็มตะกร้าแล้ว ดึงเอาเด้อคุณ ขออนุญาตดึงเอา นี่ข้างล่างก็มีเก็บ
เอาแค่นี้ละ เอาไว้ให้มันขึ้นใหม่
ไปเบิ่งดู มันมีกระเพราแล้วซองมันก็หลายบ่
จ้ะ
หลายพวงเติบอยู่ อ่ะ มันอยากแก่แน่หรอละพวงแต่พวงเดียว ขาวจากผักเลย ไปค่ะ
มีอีกบ่
มันมีอยู่ตะวัน แต่ไต่
เนาะ
สองสามช่อเป็นยังเนาะ
เออเอาแค่นี้ละ
เออเต็มแล้ว หลายเติบอยู่ ตอนนี้เขาก็เต็มตาแล้ว โอ้ยโศกโศก ขึ้นรถบ่ เดี๋ยวหนูสิยกตะกายเบิ่ง ยกไป พี่น้อง เต็มกระตาพอดี ขอนหนึ่ง เห็ดนางรมหนาฮ้อนพี่น้อง บางดอกก็เริ่มแก่แล้ว จังสีกำลังอ่อนๆ เอ้ยพี่น้อง ได้หลายคัก หัวกระยุง จ้าพี่น้อง จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ได้เด้อจ้าจากช่องคนไทยในเดนมาร์กแล้วเดนมาร์กสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้าเดี๋ยวไปแกงเห็ดใส่เพลมื้ออื่นพี่น้อง